มาแล้วครับ
เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากทุกคนทุกท่านครับ
เช้านี้ ส่งน้ำที่ห้วยนะห้วยฝั่งแดง
ไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่นาที
รอบแรกนะครับ นี่ครับน้ำ
จะปีใหม่แล้วเว้ย หลายคนหลายท่านยังไม่มีคู่ฮะ
ออกรอบมา 8:19 น.นะครับ
มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะ
ไกลอยู่ครับ3 โล
มาสนุกด้วยกันครับพี่น้อง
3 โล 5 โลนะครับประมาณนี้ครับ
ท่านใดที่กำลังมองหารถตู้ครับผม
นี่ครับถึงนี่นะครับสองห้องครับ
มีทีมงานมาแนะนำครับ
นี่เป็นมินิมาร์ทนะครับ
เฮียโจ้
กับร้านกาแฟครับ
ทัวร์ทั่วไทยมีบริการรถตู้ครับ
ชื่อริมนาคาเฟ่
อยู่ที่บ้านท่าสว่างตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
<laughs> ถนนสี่เลนนะครับ สร้างมากี่ปีแล้วไม่รู้
สนใจติดต่อได้เลยนะ
บ้านสองห้องครับ สี่เลนประมาณ
ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ
โอ้ยไม่ถึงกิโล นึง
โคราช
เฮ้ย500 เมตรได้อยู่ครับ
ในงานต่างๆรับหมดฮะ
ไม่ถึงโลนะครับ
หรือโทรปรึกษาก่อนได้นะ
สี่เลน
ที่เฮียโจครับ
500เมตร ทางโค้งเยอะนะครับ
อยู่ที่บ้านท่าสว่างตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ เขาบอกว่า
นี่นะครับทางโค้ง
คนขับรถประสบการณ์มากกว่า10 ปีครับ
โค้งจริงนะครับ นี่ครับ
สาวแก่แม่ไม้คนไหนสนใจ
โค้ง
ติดต่อเฮียโจเลยนะ
หน้าปุตตาสองห้องครับ
ติดต่อขับรถนะครับผมอย่าไปติดต่อคนขับล่ะ
นี่ครับ ตานะครับ ทางโค้งเยอะจริงครับ ทำสี่เลนเนี่ย
บริการถูกใจแน่นอนครับ
เป็นเขตติดต่อเลยครับหมู่บ้านที่ติดต่อกับอำเภอน้ำปาดนะครับ
ฝาก FCJD ไดโอนด้วยเด้อ
เป็นของเขต
เรียกใช้กันได้ครับผม ติดต่อได้ที่เฮียโจ้
ปากค่า เขตติดต่อกับ
ทัวร์ทั่วไทยครับ
อำเภอน้ำปาดครับ
จะ เหมือนเดิมครับใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียว
นี่ครับ ทางโค้งเยอะนะครับเป็นป่านะครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้วครับ จากสี่เลนนะครับ
ที่นั่นหนาวหรือยัง
จากสี่เลนสู่ถนนดินแดง
ที่นี่เริ่มอากาศเย็นแล้ว
มาที่สวนนะครับ เอ้ยไม่ใช่สวนนะ บ้านป้าเหมียว ใช้น้ำเปลืองมากเลยครับ2-3 วันมาทีมั้งครับ เนี่ย เป็นถนน ดินแดงนะ ครับ
One two ไป
เหลืออยู่ซอย2 ซอยนะครับแถวนี้ ที่ยังไม่ได้ลาดยางนะครับ แต่รถเกตอบจมาเกตอยู่นะครับซอยนี้ นี่ครับดินแดงแต่มีไฟนะครับ บ่แม่นแม่งขี้โมกว่าหยังก็มักหยังก็อันที่ว่า มันได้เมีย อันบักแกนไปเอาแม่มันน่ะ
รู้แล้ว
เนี่ยมาค่ายให้ปลาต่อยเนี่ยอยู่เลยเนี่ยสร้างเหมือนนะห้อยแก๊บห้อยกราบไปยังของกู มาค่ายให้อยู่เลย
เอาวะ ว่าไหมนะยาย70เล่มเลยนะ เก็บไม้นะซ้ำนะไอ้แกนอันนี้นะ เรายายซื้อเสริมเอาซื้อเอาไปนะเบิดนะ
นี่นะครับน้ำมาส่ง เหมือนรีสอร์ทเลย นี่ครับ บรรยากาศดีนะครับ เหมือนรีสอร์ทเลยนะครับ นี่ครับ เหมือนรีสอร์ทเลยนะครับ 3 วันมาทีครับ สาขามากินเหล้าเยอะนะครับ น้ำหมดไว อาบน้ำ เปลืองครับ นี่ครับโอ้บรรยากาศดีครับ เหมือนรีสอร์ทเลยครับนี่ เป็นของ พี่จ่านะครับ ตำรวจท่องเที่ยวนะครับ สบายจริงๆเลยครับ นี่ครับโอ้บรรยากาศสุดยอด แต่ทางเข้านี่นะครับ ทางเข้ายังเป็นทางเข้าดินแดงอยู่นะครับ นี่ครับกระท่อมก็เหมือนรีสอร์ทเลยนะครับ 1,000 ลิตรนะครับประมาณนี้ โอเคครับ มันก็เป็นสแนว